สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นป หนึ่ง ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับห้องเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ วันนี้ครูเมย์จะพานักเรียนไปเรียนเรื่องโครงสร้างและบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวและโรงเรียนค่ะ เราไปเรียนด้วยกันเลยค่ะ ค่ะ ครอบครัวนะคะ หมายถึงบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะคะ ที่อยู่อาศัยในบ้านเดียวกัน โดยมีสมาชิกภายในครอบครัวจะมีความเกี่ยวข้องกันอย่างใกล้ชิด มีความผูกพันกัน และช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ ค่ะ ครอบครัวนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ก็คือครอบครัวขนาดเล็ก ก็จะประกอบไปด้วย พ่อ แม่ และลูกค่ะ ประเภทที่สองก็คือครอบครัวขนาดใหญ่ ซึ่งจะมีสมาชิกในครอบครัวเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย พ่อ แม่ ลูก ปู่ ย่า ตา ยาย บางครอบครัวอาจจะมีลุงป้าน้าอาเพิ่มมากขึ้นค่ะ เราไปดูสมาชิกภายในครอบครัวกันบ้างนะคะ นักเรียนอ่านสะกดคำไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ตา ตา ตอ อา ตา ยาย ยาย ยอ อา ยอ ยาย ปู่ ปู่ ปอ อู ปู ไม้เอก ปู่ ย่า ย่า ยอ อา ยา ไม้เอก ย่า พ่อ พ่อ พอ อ พอ ไม้เอก พ่อ แม่ แม่ มอ แอ แม ไม้เอก แม่ ลุง ลุง ลอ อุ งอ ลุง ป้า ป้า ปอ อา ปา ไม้โท ป้า อา อา อ อา อา น้า น้า นอ อา นา ไม้โท น้า ตัวเรา ตัวเรา ตอ อัว ตัว รอ เอา เรา ตัวเรา พี่สาว พี่สาว พออีพีไม้เอกพี่ สออาวอสาว พี่สาว พี่ชาย พี่ชาย พออีพีไม้เอกพี่ ชออายอชาย พี่ชาย น้องสาว น้องสาว นอองอนองไม้โทน้อง สออาวอสาว น้องสาว น้องชาย น้องชาย นอองอนองไม้โทน้อง ชออายอชาย น้องชาย ค่ะ และทั้งหมดนี้คือสมาชิกภายในครอบครัวนะคะ นักเรียนอย่าลืมฝึกหัดอ่านทบทวนบ่อยๆนะคะ ต่อไปเราจะมาดูโครงสร้างของครอบครัวค่ะ เริ่มจากฝั่งคุณพ่อนะคะ เมื่อปู่กับย่าแต่งงานกัน ก็จะให้กำเนิดคุณพ่อของเรามา ซึ่งคุณพ่อของเรานั้นอาจมีพี่ชายที่เรียกว่าลุง หรืออาจมีพี่สาวที่เรียกว่าป้า และอาจจะมีน้องชายหรือน้องสาวที่เรียกว่าอาค่ะ เราไปดูฝั่งคุณแม่กันบ้างนะคะ เมื่อตากับยายแต่งงานกัน ก็จะให้กำเนิดคุณแม่ของเรามา ซึ่งคุณแม่อาจจะมีพี่ชายที่เรียกว่าลุง หรือจะอาจจะมีพี่สาวที่เรียกว่าป้า และอาจจะมีน้องชายหรือน้องสาวที่เรียกว่าน้าค่ะ เมื่อพ่อกับแม่ของเราแต่งงานกัน ก็จะให้กำเนิดลูกมา นั่นก็คือตัวเรานั่นเองค่ะ ซึ่งตัวเรานั้นอาจจะมีพี่ชายหรือพี่สาวที่เกิดก่อนเรา หรือจะอาจจะมีน้องสาวหรือน้องชายที่เกิดทีหลังเราค่ะ และทั้งหมดนี้คือโครงสร้างของครอบครัวค่ะ เราไปดูความสัมพันธ์ในครอบครัวกันบ้างนะคะ พ่อเป็นลูกของปู่กับย่า ซึ่งหมายความว่าปู่เป็นพ่อของพ่อเรา ย่าเป็นแม่ของพ่อค่ะ แม่เป็นลูกของตากับยาย ซึ่งหมายความว่าตาเป็นพ่อของแม่ ยายเป็นแม่ของแม่ พี่ชายของพ่อ พี่ชายของแม่ เราเรียกว่าลุง พี่สาวของพ่อ พี่สาวของแม่ เราเรียกว่าป้า น้องสาวและน้องชายของพ่อ เราเรียกว่าอา น้องสาวและน้องชายของแม่ เราเรียกว่าน้า เรามาดูความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวนะคะ ในแต่ละครอบครัวจะมีหัวหน้าครอบครัวคอยดูแลสมาชิกในครอบครัวนะคะ ซึ่งให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และเป็นครอบครัวที่อบอุ่น ซึ่งสมาชิกในครอบครัวที่อบอุ่น มีลักษณะดังนี้ค่ะ มีความรักและความผูกพันระหว่างกัน มีการดูแลซึ่งกันและกัน พูดจากันโดยใช้เหตุผลไม่ใช้อารมณ์ ห่วงใยกันและกัน ยกย่องให้เกียรติซึ่งกันและกัน ถนอมน้ำใจซึ่งกันและกัน ไม่ทอดทิ้งกันเมื่อมีปัญหา เรามาดูความสัมพันธ์ที่ดีของสมาชิกในครอบครัว และจะแสดงออกมาให้เห็นได้จากการปฏิบัติดังนี้ค่ะ การปฏิบัติตนของบิดามารดาที่มีต่อบุตร เช่น ตักเตือนไม่ให้ทำสิ่งไม่ดี ทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดี ส่งเสียให้เรียนหนังสือ การปฏิบัติตนของปู่ย่าตายาย เช่น คอยให้คำแนะนำแก่ลูกหลาน การปฏิบัติตนของบุตรที่มีต่อบิดามารดา เช่น กตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ทำตนให้เป็นคนดี ไม่ให้เสื่อมเสียแก่วงตระกูลค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เราไปดูโครงสร้างของสมาชิกในโรงเรียนกันค่ะ โครงสร้างและสมาชิกในโรงเรียนโดยทั่วไปประกอบไปด้วย ครูใหญ่หรืออาจารย์ใหญ่ ซึ่งปัจจุบันเราเรียกว่าผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ ต่อไปมีครูหรืออาจารย์ มีเจ้าหน้าที่ธุรการ มีนักการภารโรง มีแม่ครัว ซึ่งในห้องเรียนก็จะประกอบไปด้วย หัวหน้าห้อง และสมาชิกในห้องเรียนค่ะ เรามาดูความสัมพันธ์ของสมาชิกในโรงเรียน ซึ่งแต่ละคนแต่ละสมาชิกก็จะมีบทบาทหน้าที่แตกต่างกันค่ะ ครูใหญ่อาจารย์ใหญ่หรือผู้อำนวยการโรงเรียนมีหน้าที่บริหารโรงเรียน พัฒนาโรงเรียน พัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี มีคุณภาพ และดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยของโรงเรียน ครูอาจารย์มีหน้าที่สอนหนังสือให้ความรู้และอบรมสั่งสอนให้นักเรียนเป็นคนดี ส่วนนักเรียนมีหน้าที่เรียนหนังสือ เชื่อฟังคำสั่งสอนของครู และปฏิบัติตามกฎของโรงเรียน เจ้าหน้าที่ธุรการมีหน้าที่ดูแลจัดเก็บเอกสาร ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียน นักการภารโรงมีหน้าที่ดูแลความสะอาดภายในบริเวณโรงเรียน แม่ครัวมีหน้าที่จัดเตรียมอาหารให้สะอาด และมีประโยชน์ให้แก่สมาชิกในโรงเรียนทุกคนค่ะ เราไปดูการปฏิบัติตนที่ดีต่อกันนะคะ การปฏิบัติที่ดีต่อกันระหว่างครูกับนักเรียนนะคะ การปฏิบัติของครูต่อนักเรียน เช่น อบรมสั่งสอนนักเรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ เพื่อให้นำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน และนำไปประกอบอาชีพค่ะ ส่วนการปฏิบัติของนักเรียนที่มีต่อครูนะคะ เช่น การแสดงความเคารพ ยกย่อง เชื่อฟังคำสั่งสอนของครู ขยันและตั้งใจเรียน เราไปดูการปฏิบัติที่ดีต่อกันระหว่างเพื่อนนะคะ การปฏิบัติของนักเรียนต่อเพื่อนก็เช่น เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แบ่งปันสิ่งของ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แนะนำเพื่อนในทางที่ดี ซื่อสัตย์และก็จริงใจต่อกัน การปฏิบัติของเพื่อนต่อนักเรียนนะคะ เช่น ตักเตือน ไม่ให้เราประมาท ไม่พาเราไปกระทำความชั่ว ยกย่อง ให้เกียรติเราค่ะ เอาละค่ะ จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับเรื่องโครงสร้างและความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวและสมาชิกในโรงเรียน เด็กๆ อย่าลืมทำใบกิจกรรมที่คุณครูมอบหมายให้ ตั้งใจทำงานให้ออกมาดี เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม และหมั่นทบทวนความรู้บ่อยๆนะคะ แล้วเราจะเจอกันในเรื่องต่อไป วันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ